นะคะ
แบบสะพรึงมาก
สวยพี่สวยน้องกันเลยทีเดียว
ค่ะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะน้องคิมเบอร์ลี่สาวลูกครึ่งของเรานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนี้แล้วต่อด้วยสัมภาษณ์เลยนะคะทั้งคู่ว่าเป็นยังไงตื่นเต้นไหมนุ่นเนี่ยไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะหลายครั้งแล้วแต่ว่าน้องคิมเบอรี่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นลุคสไตล์แบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
บนเวทีนี้ด้วยนะครับนี่คือสมัยรัตนโกสินทร์นะครับตั้งแต่ยุคตอนต้นนะครับยุคกลางแล้วก็
เลยค่ะ
จวบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังสวมใส่ชุดภาพบรรยากาศแบบนี้ไว้นะครับโอ้โหนี่คือความเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะครับยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยของ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
รัตนโกสินทร์ของเรานะครับได้เห็นถึงความสวยสดงดงาม
ค่ะโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่ก่อนนะคะแต่ว่าขอขอบคุณนะคะสายนะคะตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะตอนกลางนะคะแล้วก็
ยกเว้นตอนปลายเก็บไว้
ค่ะ
คุณนุ่นกับคิมเบอร์รี่อยู่บนเวทีนะถ่ายภาพ
ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนุ่นกับคุณคิมลี่ยังอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
นะฮะ ครับผม ที่มาทุกวันนะฮะ8 วัน วันเลยนะฮะ ไปครับมาคุณนุ่นครับแล้วนะครับ
มากๆเป็นยังไงบ้างกับชุดไทยวันนี้
แปะยิ้มมานำมานำมานำมา
ก็เป็นชุดรัตนโกสินทร์ตอนปลายอะค่ะก็
นำท่านประธานมาเลยครับ
ไม่เคยใส่อะค่ะ สวยมาก ค่ะ
ค่ะก็ตอนปลายเหมือนกันนะคะเป็นชุดไทยจักรพรรดิค่ะก็
โอ้โหนี่นะฮะนำมาให้กับบูชาสักการะที่นี่เลยนะครับ
คือทุกครั้งที่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยก็จะตื่นเต้นเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใส่บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คุกคีตั้งแต่เด็กๆเลยก็ชอบค่ะ
นี่คือพระคลังนะครับในพระมหาสมบัตินะฮะให้ประชาชนชาวไทยได้สักการะบูชานะครับรวมทั้งสามารถสั่งจอง
ค่ะ ก็นานนะคะนานนานเหมือนกันค่ะ
พระคลังในพระคลังมหาสมบัติ100 องค์ได้นะครับ
เคย
ก็เปิดให้จองในงานนี้นะครับ
เคยใส่แต่เป็นชุดแต่งงานนะคะในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่เราเห็นทางภูมิทัศน์นะฮะสอดจอง
แต่ว่าไม่เคยใส่แบบเป็นอย่างนี้ก็สวยมาก
ให้เราได้เห็นเลยนะครับ เป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้กับประชาชนเอาไว้บูชา
พี่นุ่นใส่ก็สวยมาก
น้องก็สวยมาก
โดยรายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายในครั้งนี้นะครับจะนำไปสร้างส่วนขยายศาลาเครื่องราชอิสริยยศ
โอ้ยพูดถึงงานรำลึกรัตนโกสินทร์ถ้าพูดถึงในช่วงรัตนโกสินทร์ที่ทั้งสองคนนึกถึง
และเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับแล้วก็เหรียญกระสาบด้วยนะครับที่ให้
ก็น่าจะนึกถึง ของที่เก่าแก่ของโบราณคนไทยอะค่ะซึ่งแบบ
สถานที่จัดการแสดงทรัพย์สินของแผ่นดินเป็นโอกาสที่หายากยิ่งนะครับที่จะสัมผัสแบบ
เรื่องเสื้อผ้าก็ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
นี้ใกล้ชิดเลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ใช่อะค่ะเป็นผู้หญิงออกแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ของชาติของเราที่ตกทอดมาแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลย
ค่ะเรียนเชิญจุดต่อไปนะคะสำหรับต่อไปนี้
ก็เป็นชุดที่แบบเก่าแก่แล้วก็มีวิวัฒนาการมีพัฒนาการมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
จุดต่อไปคือ
ค่ะกรมธนารักษ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เชิญนะครับกรมธนารักษ์นะครับ เหรียญต่างๆนะครับเพิ่งจัดงานไปเราก็นำมาโชว์กันนี้นะฮะให้คนได้ร่วม
ก็
ซื้อเป็นของที่ระลึกด้วยนะครับสะสม
ชีวิตที่เราอยู่ประจำวันนะคะเราก็อาจจะไม่
เหรียญแบบนี้
ได้ยินหรือว่าได้เห็นบ่อยๆอะค่ะคิดว่า
ยิ่งนานวันยิ่งมากมูลค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับมี
ใช่แล้ว
มันก็เหมือน
ทั้งเหรียญเงินเหรียญ
ค่ะ
รำลึกอะค่ะ
ทองเหรียญกระสาบต่างๆ
ก็
ใช่แล้วก็นุ่นเชื่อว่าในชุดไทยแบบนี้อะไรเงี้ยใน
หลากหลายรูปแบบนะครับสามารถมาเลือกซื้อหากันได้
มีการจำหน่ายนะคะในช่วง
สมัยก่อนเองเนี่ย ก็เป็นการบ่งบอกถึง
เทศกาลพิเศษเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ฐานะบ่งบอก
หรือไม่นะฮะถ้าท่านอยากจะได้เหรียญแบบนี้ท่านต้องเดินทางไปที่กระทรวงการคลังนะฮะ
ถึงตระกูลขอ งในสมัยนั้นๆอยู่แล้วก็นุ่นเชื่อว่าคงไม่ได้แบบทุกคนที่จะมีโอกาสได้ใส่แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ของทางสามนะครับถึงจะสามารถสัมผัสเหรียญแบบนี้ได้นะครับวันนี้นำมาให้ท่านได้สัมผัสกันที่นี่เลย
อย่างที่เคยได้เรียนมาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบ
นี่นะครับตรงนี้คือพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินะครับที่ให้คนได้บูชากันด้วยนะฮะ
คนที่ทำงานก็จะใส่อีกแบบนึงเป็นผ้าแถบเป็นอะไรเงี้ยก็ แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ
นี่นะครับ
ก็หนักอยู่นะ
ไปรษณีย์ไทย
<laughs> หนักอยู่แต่ว่าเพื่อความสวยทนได้ค่ะอืม
ครบเลยนะครับเหรียญ
ตรงนี้เป็น
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอ insert หน่อยครับ พี่นุ่นขอ insert หน่อย
พี่นุ่นครับ พี่ พี่นุ่นครับ
ขอ insert หน่อย
อาทิตย์หน้าพี่
ถามถึงเรื่องทองแท่งเก้านิดนึงว่าไปเข้าฉากมาบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ยังไม่ได้เริ่มเข้าค่ะ
ยังไม่เข้าเหรอครับ
เข้าอาทิตย์หน้าค่ะได้เริ่มถ่ายจริงๆจังๆแต่วันนี้เขาก็มีถ่ายกันค่ะแต่ว่าไม่มีตัวนุ่น
ตอนนี้ ตีความไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วกับลำยอง
ก็คือมันก็ไปตามบทอะค่ะแต่ว่าก่อนถ่ายทำก็มีการแบบ นุ่นก็ได้อ่านบทประพันธ์มาแล้วก็มีการรีทูทำความเข้าใจกับนักแสดงกับผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาก่อนค่ะ
เกรงไหม
ไม่ค่ะ ก็พอได้เจอทีมงานแล้วก็นักแสดงทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะก็มันก็บางคนคือเราไม่เคยเจอใช่ไหมคะไม่เคยร่วมงานด้วยก็ทำให้คุ้นเคยกันมากขึ้นค่ะก็ไม่เกรงแล้ว ใช่ค่ะ
ไปเวิร์กช็อปกับหม่อมมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีโอกาสไปหลายครั้งแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างหม่อมสอนอะไรบ้างไหมเอ่ย
คือต้องบอกว่า หม่อมบอกว่าหม่อมจะไม่มีวิธีการเล่นให้นะอะไรเงี้ยแต่หม่อมจะสอนเรื่องวิธีการคิด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรเยอะเพราะว่าคือตั้งแต่เราเริ่มทำงานมาจนทุกวันนี้15ปีขึ้นปีที่16เราก็ยังไม่เคยแบบ ได้ความรู้ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นศาสตร์ที่หม่อมเองท่านเองก็จบทางด้านนี้มาโดยตรงและท่านก็สอนโดยตรงก็ขอบพระคุณมากที่แบบว่าสละเวลามาสอนให้ค่ะ
ก็ค่อนข้าง ตอนนี้ก็ค่อนข้างโล่งใจแล้วนี่ในเรื่องการแสดง
คือนุ่นมองว่าเราก็ต้องไปอยู่ในการถ่ายทำอีกทีทุกอย่างมันก็ต้องมีการปรับไปเรื่อยๆแต่ถามว่าตอนนี้กลัวไหมกับการที่จะได้รับบทนี้คือไม่กลัวค่ะก็เต็มที่กับบทนี้ค่ะ
เห็นว่าเร่งเหมือนกันนี่ครับเรื่องนี้
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็คงถ่ายไปตามคิวค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องปกติค่ะคือไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องนี้เรื่องก่อนๆนะคะอย่างนุ่นเองนุ่นก็เคยเล่นละครที่เป็นละครรีเมคมาหลายเรื่องก็เป็นธรรมดาค่ะแต่ว่าก็อยากให้ติดตามชมค่ะ
กับพี่แก้วกับพี่ต้อม
เปรียบเทียบอยู่แล้วไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบทก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยตามอะไรต่างๆนักแสดงก็เปลี่ยนคือทุกอย่างมันก็เปลี่ยนหมดอะไรเงี้ยค่ะจะให้ทุกอย่างเหมือนเดิมมันก็เท่ากับว่าเราไม่มีการพัฒนากันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ยุคสมัยนี้ดูเหมือนว่ายุคสมัยนี้เขาอาจจะค่อนข้างตีบทแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะ
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะคือ character ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงที่ ที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะแต่ถามว่าไม่ดีแบบนี้สังคมรับรู้ไหมรู้ แล้วเราเห็นไม่ดีแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาตัวอย่างไหมเอาเป็นอย่างที่จะทำไหมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงไม่ได้อยากเป็นมันก็จะมีบทสรุปมีข้อคิดอะไรอีกเยอะแยะที่ให้มากกว่าที่จะเห็นว่านักแสดงตัวนี้เมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ถามถึงเรื่องข่าวกับกรีนนิดนึงนะครับที่มันมีออกมาตรงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
น้องกรีนก็ยังไม่ได้คุยกับน้องกรีนเลยค่ะแต่ว่าจริงๆเราไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเจอพี่เคลลี่ก็จะเจอน้องอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาค่ะทุกคนก็รักกันดีแล้วก็น้องก็ยังเป็นน้องรักของในกลุ่มค่ะ
แต่เขาน้องเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยพูดใช่ไหมเวลาอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไม่ค่อยพูดอะพวกนุ่นเอมมี่จะแย่งพูดหมด
แต่ไม่ได้แบบไม่ได้คอมเมนต์น้องไม่ได้แบบ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะน้องเป็นเด็กน่ารักมากค่ะ
ครับ
งงไหมคะว่ามีข่าวออกมาได้ยังไงทั้งที่เราก็สนิทกันมาก
อยู่ในกวนเดียวกันเนี่ย
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะค่ะก็ไม่งงไม่อะไรเท่าไหร่ค่ะ
แล้วน้องเขามีโทรแบบมาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบนอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแต่ว่าก็จะมีแชทในกลุ่มกับพี่เคลลี่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีกลุ่มเส้นตายเหนียวแน่นทุกวันนี้ยังอยู่ก็จะมีแชทคุยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกคนเข้าใจไม่ได้มีอะไรค่ะ
ไม่ได้มีแบบไม่กินเส้นไม่อะไร
ไม่ค่ะน้องเองก็ยุ่งงานก็เยอะก็เขายังต้องทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
มีปลอบน้อง
ลูกไม่ได้คุยกับน้องเลยเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอพี่เคลลี่เองก็งานยุ่ง แต่เดี๋ยวก่อนปีใหม่ก็น่าจะได้เจอกัน
อ๋อคือแต่ว่าอยู่ในกวนเดียวกันกวนเรามีใครบ้างนะครับใน
คือต้องบอกว่ากวนเนี่ยมันจะมีกรุ๊ปย่อยกรุ๊ปใหญ่ อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มใหญ่อะที่แบบบางทีมารวมตัวกันคนนั้นคนนี้หาวันที่ทุกคนแบบว่างแล้วก็มาเจอกันสนุกสนุกเงี้ยค่ะ
กลุ่มเส้นตายสลายโสด
ใช่ค่ะ
เป็นว่ายืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกัน
ไม่มีปัญหาค่ะ
สวยมากสวยจริงๆนะคะ
ค่ะ
เป็นคนที่แบบหน้าไทยหุ่นเป็นผู้หญิงไทยคือผอมๆบางๆเล็ก
ใช่ลักษณะการเดินการพูดอะไรนี่คือผู้หญิงไทยเลย
ๆใช่ผม